อดีตนายด่านผู้ถูกบูลลี่สู่นายด่านตัวความหวังของทัพปืนใหญ่อารอนแรมสเดลสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League สำหรับผลงานของอารอนแรมสเดลครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับณเวลานี้ครับเขาคือผู้รักษาประตูที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกฟุตบอลโดยเฉพาะในเกาะอังกฤษนะครับแรมสเดลครับคว้ารางวัล Man of the Match นะครับจากการโดนยิงตรงกรอบถึง7ครั้งแล้วก็เซฟได้หมดเลยนะครับในเกม North London Derby ที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นสามารถบุกไปชนะสเปอร์ได้นั่นเองนะครับผมซัดบอล36 ครั้งครับเซฟไป 7 ครั้งเซฟลูกยิงในกรอบเขตโทษ 6 ครั้งดักบอลกลางอากาศ 2 ครั้งชกบอล 1 ครั้ง และก็เก็บไป1 clean sheet ในเกมนี้นะครับผมแรมสเดลครับฤดูกาลนี้ครับเก็บไปแล้ว 9 clean sheet จาก 18 นัดที่ลงเฝ้าเสาในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นรองเพียงแค่นิกโป๊ปของนิวคาสเซิลคนเดียวที่เก็บไปถึง 11 clean sheet นะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแรมสเดลนะครับผมณตอนนี้เนี่ยมีส่วนช่วยให้อาร์เซนอลนั้นกลายเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากๆจริงๆนะครับ เก็บได้ถึง 47 คะแนน เรียกว่าหนาวแบบกำลังสุดๆ จริงๆนะครับแรมสเดลคนนี้นะครับเกิดที่สโต๊กเอนเทรนต์ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับผมเขาคนนี้ครับเริ่มเล่นฟุตบอลกับนิวคาสเซิลอันเดอร์ริมนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝึกกับโค้ชที่ชื่อว่าเฟร็ดบาร์เบอร์นั่นเองนะครับ ตอนนี้เขามาอยู่กับโบตันวอนเดอร์ซึ่งเฟร็ดบาร์เบอร์คนนี้ครับได้ฝึกปรือฝีมือให้กับเขาคนนี้ได้ดีมากๆครับ พยายามเคี่ยวเข็นอารอนแรมสเดลคนนี้ แล้วก็เฟร็ดบาร์เบอร์เนี่ยเห็นว่าเขาคนนี้มีแววเป็นอย่างมากครับ ทางด้านของแรมสเดลคนนี้นะครับผมก็โด่งดังอย่างมากครับในการแข่งขันรายการ English School FA Cup ครับสามารถพาทีมเซอร์โทมัสบรอกีไฮสคูลเนี่ยก็ถึงรอบรองชนะเลิศนะครับทางด้านของอารอนคริสโตเฟอร์แรมสเดลคนนี้ครับถือว่าเป็นนายด่านที่มีรูปร่างดีอย่างมากครับปัจจุบันเนี่ยสูงถึง 190 เซนติเมตรและก็อายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นนะครับเขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับแมชทาวน์ครับแล้วก็มาอยู่กับโบลตันจากโบลตันเนี่ยก็มาสร้างชื่อกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมทางด้านของแรมสเดลครับมาอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ใช้เวลาฝึกปรือฝีมือครับแล้วก็ขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปี 2016 นะครับแล้วก็ถูกบอร์นมัธเนี่ยดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงของตลาดมกราคมในปี 2017 นะครับที่ค่าตัว 940,000 ยูโรครับจากนั้นมาครับก็ถูกปล่อยยืมไปหลายทีมครับอยู่กับเชสเตอร์ฟิลด์อยู่กับวิมเบิลดันนะครับผมแล้วก็ท้ายที่สุดกลับมาอยู่ที่กับบอร์นมัธนะครับแล้วก็เล่นกับบอร์นมัธดีหนึ่งฤดูกาลครับถูกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยดึงตัวไปร่วมทัพครับด้วยค่าตัวถึง 20.5 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เล่นดีปีหนึ่งครับก็ถูกอาร์เซนอลดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงของซัมเมอร์ 2021 ครับด้วยค่าตัวถึง 28 ล้านยูโรครับในท่ามกลางเสียงที่บอกว่าอาร์เซนอลบ้าหรือเปล่าครับในการทุ่มเงินซื้อผู้รักษาประตูมือ 2 ถึงเกือบ30 ล้านยูโรแบบนี้คนบูลลี่กันยับเลยนะครับว่าอาร์เซนอลบ้าไปแล้วครับซึ่งแรมสเดลเนี่ยก็เป็นมือ 2 จริงณเวลานั้นนะครับผมแต่เล่นไปเล่นมาครับแบรนด์เลโน่ครับในด่านชาวเยอรมันนั้นฟอร์มหลุดครับแล้วก็เป็นแรมสเดลนั้นเบียดแย่งมือหนึ่งขึ้นมาแทนแล้วก็กลายเป็นยึดกันไปยาวๆแล้วก็ฟอร์มโดดเด่นจนติดชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลกแล้วก็ลุยยูโรกันเลยทีเดียวนะครับผมเขาคนนี้ครับถ้าพูดถึงความสามารถในอดีตนะที่เคยคว้าแชมป์นี่คือการคว้าแชมป์ยูโร U19 ในปี 2017 ครับคว้าแชมป์ตูลองทัวร์นาเมนต์ในปี 2018 ครับแล้วก็เป็นรองแชมป์ยูโรกับทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งล่าสุดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงแต่ก็มีชื่อติดไปด้วยนะครับและเขาคนนี้ครับคือนักเตะยอดเยี่ยมของบอร์นมัธครับในปี 2019-2020 ครับแล้วก็เป็นแข้งยอดเยี่ยมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในปี 2020 ถึง 2021 ครับแล้วก็เขาคนนี้ติดนักเตะยอดเยี่ยมดาวรุ่งนะครับของทีมด้วยในปี 2020-2021 เรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากครับทางด้านเขาคนนี้นะครับสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลกันไปยาวๆครับถึงปี 2025 แล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีอีกด้วยเรียกได้ว่าอยู่กับทีมเป็นตำนานเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยตำนานคือเยนส์เลมันเดวิดซีแมนอะไรพวกนี้อารอนแรมสเดลคือตำนานในด่านคนต่อไปครับฤดูกาลนี้ครับลงไป 20 นัดทุกรายการครับเก็บไป 10 คลีนชีทเสียไปทั้งหมด 16 ประตูนะครับแล้วก็เล่นกับอาร์เซนอลไปแล้วตอนนี้ 57 นัดนะครับเสียไป 57 ประตูเก็บไป 24 คลีนชีทถือว่าไม่ธรรมดานะครับและเขาคนนี้เนี่ยก็อยู่ในฟอร์มที่ดีจัดๆมากๆและอาร์เซนอลถึงแม้ว่าแนวรับอาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้างแต่แรมสเดลคนนี้ช่วยเซฟแบบสุดชีวิตจริงๆนะครับผมแต่เหตุการณ์ล่าสุดครับที่ต้องบอกว่าทุเรศมากๆครับคือถูกแฟนบอลของนามอสเปอร์นั้นวิ่งลงมาในสนามแล้วก็มาเตะเข้าให้ครับถึงว่าจะไม่ได้เตะแรงแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเกลียดมากครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหากับริชาร์ลิซอนมาครับแล้วก็พอแรมสเดลเดินมาที่หลังประตูแล้วก็ถูกแฟนบอลสเปอร์นั้นวิ่งลงมาแล้วก็มาเตะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วแฟนสเปอร์คนนั้นก็โดนเป็นที่เรียบร้อยครับถูกตั้งข้อหาไม่เรียบร้อยสเปอร์ก็จะโดนปรับเพราะถือว่าคุมแฟนบอลตัวเองไม่ได้นะครับผมเกมต่อไปครับอาร์เซนอลสนุกแน่นอนครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแมนยูเป็นทีมเดียวที่ชนะอาร์เซนอลได้ในฤดูกาลนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวมาดูครับว่า 5 ทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมนี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรถ้าชนะไปอีกบอกเลยนะครับว่าอาร์เซนอลยิงยาวๆแล้วก็หนาวอย่างต่อเนื่องแน่ๆนะฮะคิดเห็นอย่างไรกับแรมสเดลคนนี้ชื่นชอบไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยครับคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันนะครับ